I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะสิบทิศนะครับวันนี้เราอยู่ในเว็บ เอ ดับเบิลยู แปด นั่นเอง อ่ะก็เป็นการมาเจอกันสำหรับวันจันทร์นะครับรอบแรกนะเป็นการเก็บกำไรรายวันรอบแรกสำหรับทุนเนี่ยผมเอาเข้ามาที่ ห้าพัน นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมดูมีหลายๆห้องนะ ดีนะที่ผมไม่เข้าไปเล่นนะครับ เจอห้องล่างอีกแล้ววันนี้ดุดันเหมือนกันนะใครเล่นเวลานี้อยู่เนี่ยต้องระวังนะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยเหมือนไทม์ไลน์โดยรวมเนี่ยจะไปทางล่างนะครับต้องต้องต้องระวังจริง เพราะว่าอาจจะพลาดได้เลยแหละถ้าเล่นเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลุ้นลองดูกันหน่อยแล้วกันนะมา อ่ะ อ่ะสำหรับไม้แรกนี่ผมเป็นการจับคู่นะครับอิงนะลายสามสามสีแดงนะครับลองดู จริงๆห้องเนี่ยมันอยู่ในช่วง อ่าต้นเกมปลายปลายต้นเกมแล้วกำลังจะเข้ากลางเกมแล้วต้องต้องดูดีๆ สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกเข้ามาเลยคือปิงปองยังไม่เกิดขึ้นนะห้องนี้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองดูเผื่อมีจังหวะ มาไหมโอเคโอ้เดี๋ยว โอ้ตาลายนะครับเรียบร้อยผมไปมองว่าเราดึงหกนะดึงแปดเรียบร้อยเลย เกือบจะดีใจตอนแรกคิดว่าตัวเองน่ะมาแล้วแปดหลังแน่ๆไม่ใช่นะครับ โอ้จบเลย อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เปิดหัวมา โดนฆ่าผ่านทางไปแล้ว ลุยต่อลุยต่อมา อ่ะทบหนึ่งนะครับทบหนึ่ง ซึ่งตาลายนะผมมองว่าเขา ผมคิดว่าเขาดึงหกไงผมเห็นมาเปิดคิดว่าเป็นเลขหกเนี่ยได้เป็นเลขแปด เต็มคาราเบลเลยนะ อ่ะมาดูกันหน่อยแล้วกันไม้นี้นะครับมา สี่กับเก้ามาเท่าไหร่ ได้ไม่ได้โอเคอ่ะยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่ โอ้โหคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับได้อยู่นะ อ่ะสรุปว่าไม้นี้นะครับเป็นของเราตอนนี้ อาจจะเข้าเป็นปิงปองหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู ผมจะไปในส่วนน้ำเงินนะมา อ่ะโอเค ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆดูจังหวะไหนเราเราเรารู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ย เราข้ามได้เราก็ข้ามนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงทุกไม้ก็ได้ เอาที่ชัวร์ก่อนนะฮะ อ่ะแล้วเราจะได้ save ทุนเราด้วย อ่ะมาลุ้นมาดูนะครับจังหวะนี้ยังไงภาพค้างไปแล้ว สวยโก้ง โอเคอ่ะโอ้โหขอได้ดั่งใจ ขอได้ดั่งใจจริงๆนะฮะสำหรับจังหวะนี้ อ่ะทีนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับไปในส่วนของปิงปองนะ แบงเกอร์มา อ่าโอเค ตอนเนี้ยคือสำหรับกราฟห้องนี้นะครับก็คือสังเกตเนี่ยจะมีแดงเนี่ยสิบเจ็ดไม้ น้ำเงินสิบห้าไม้มีเสมอสามไม้นะครับถือว่า balance นะอันนี้ถือว่า balance อยู่ ยังยังไม่ถือว่าแปรปรวนอะไรมากนะครับ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะเพื่อจะได้รู้ว่าต้นเกมกลางเกมแล้วก็ late game เนี่ย อ่าอยู่ช่วงไหน โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหเราถึงแค่แปดเอง ถ้าเก้านี้ยังได้เสมอนะ อ่ะสรุปว่าไม้โดนนะครับมันลากเป็นน้ำเงิน เป็นน้ำเงินจริงๆด้วยนะตอนแรกผมเอะใจอยู่ว่าน้ำเงินจะมาหรือเปล่า สรุปว่ามานะครับ อ่ะโอเคลุยต่อเลยฮะมา ทบสู้นะครับทบหนึ่ง มาดูกันว่าไม้นี้เราจะ ตัดได้หรือเปล่า แต่จริงๆมันสามารถจับคู่อิงได้นะอิงลายสามสามเนี่ย ก็คือสีตรงข้ามนะครับแดงน้ำเงินเนี่ยสำหรับไม้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นอย่าเกิดเลย อ่ะไม่อยากไม่อยากเจอนะยังไม่อยากเจอลายอีกตอนนี้ Q กับ A มา อ่ะเขาไม่มีแต้ม โอเค โอเคครับโอเค อ่ะตอนนี้นะฮะสรุปว่า ตัดจริงๆก็ไม่อิงนะครับพอไม่อิงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องกลับมาดูตอนเนี้ยคืออาจจะเป็นปิงปองไงผมจะซ้ำ อ่ะมาดูนะ อ่ะโอเค เราจะซ้ำปิงปองเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ ปิงปองก็คือแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินสลับกันนะครับเป็นฟันปลาเนี่ยเพราะบางคนยังยังมีคำถามมาถามผมอยู่เลยนะว่าปิงปองคืออะไร <laughs> โอ้โห คืออย่างที่อ่าอย่างที่บอกนะว่าอยากให้ศึกษาเนี่ยให้เข้าใจก่อนไอ้เรื่องเล่นเนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องสุดท้ายเลย สี่ เท่าไหร่ โอ้โหเอาดิมา สวยโกงโกง โอเค โอเคครับโอเค อ่าสรุปว่าไม้นี้นะครับเป็นของเราอีกแล้ว ได้อีกแล้วนะ สรุปว่าเป็นของเรานะครับตอนนี้ อ่าน่าจะมาหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าอาจจะเป็นสองตัดหนึ่งนะ น้ำเงินจะมาหรือเปล่านะอ่ะลองดูสักไม้หนึ่งนะ อันนี้ขอลองแบบว่าเชื่อเซนส์ตัวเองดูจริงๆเราต้องไปปิงปองนะครับแต่ว่าผมขอลองแบบว่า แวะข้างทางแป๊บหนึ่ง <laughs> ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสองตัดไง แค่ช่วงนี้นะ เพราะมันมีน้ำเงินอยู่สังเกต แต่ถ้ามันมาเป็นปิงปองก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทบสู้ในไม้หน้าเอา โอ้โหโดนแน่เลย โอ้ย สรุปว่ามาเลยครับโอ้โหอ่าตาม คือต้องต้องบอกว่าเซนส์เราถูกต้องนะ <laughs> จะบอกว่าฟุกก็ฟุกได้นะฮะไม้นี้อ่าสรุปว่าเป็นของเรานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราได้นะ ตอนเนี่ยเป็นสองตัดจริงๆนะครับสองตัดหนึ่งนะก็อาจจะต้องเล่นเป็นปิงปองเนี่ยรอบนี้ ตอนนี้กำไรมาดีเลยนะ กำไรสองมันกว่านะครับมา อ่ะขอเลยแล้วกันมา ผมรู้สึกนะว่ามันจะต้องเป็นปิงปองนะครับมันเป็นสองตัดไงสองตัดน่าจะเป็นสองตัดหนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะครับมา ซึ่งลักษณะเนี่ยมันไม่สามารถแบบการันตีได้นะว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องอาศัยจังหวะด้วย เปิดมา สอง โก้ง โอเค อ่ะ เพิ่ม โอเค โอ้ย จังหวะสวยนะวันนี้นะฮะ ดึงแปดหลังมาให้ผม สองสามรอบแล้วเนี่ย โอ้โห ตอนนี้กำไรขึ้นมาอยู่ที่ อ่า สามพัน นะครับ สามพันหนึ่งร้อย นะ แล้ววันนี้มีประกาศรางวัลด้วย อ่ะ ไปกันต่อก่อน ไปกันต่อก่อนนะครับ ต้องบอกว่ามันจริงๆวันนี้ อ่ะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เอาเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ ลักษณะลายเนี่ย ผมว่าโอกาสสองตัดหนึ่งมีสูงมากนะ หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เบิ้ลเป็นแดงนะครับ อาจจะกลับมาเป็นน้ำเงิน ซึ่งอาจจะเข้าเป็นฟันเฟืองของปิงปองอีกรอบหนึ่ง ต้องดูนะ แต่ถ้ามาก็ถือว่าสวยเลย อุ้ย โอ้โห เต็ม เกือบจะป๊อก อ้าว เหมือนกัน ไม่น่า โอ้โห โดน เรียบร้อย โอ้โห โบแตกนะครับ สีแดง ยี่สิบแปด เท่าเลยนะ เพราะเก้าต่อศูนย์ไง อ่ะ โอเค เสียดายอ่ะ ทำไมไม่เป็นฝั่งเรานะ ฝั่งโบนัสเนี่ย อ่ะ สู้ต่อนะครับ ตอนนี้มันมาเป็นลายเบิ้ล ซึ่งมันออกได้สองทางนะ อ่ะ แต่ว่าผมเลือกปิงปองเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วก็ทบหนึ่งด้วย มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ตื่นเต้นจังเลยมานี้เนี่ย ขอเถอะจริงๆ ขอเถอะ จะได้ไปประกาศรางวัลละ มา ผมสุ่มไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอขึ้นประกาศให้ตอนจบคลิปนะ แต่ตอนนี้ต้องดูให้ผมรอดก่อนเนี่ย จะจบยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ตอนแรกกำไรถือว่าสวยแล้วนะ อุ้ย มาอีกแล้ว โอเค โอ้ย วันนี้ดึงแปดหลังมาให้ผมบ่อยมากเลย ต้องขอบคุณจริงๆนะ โอ้ วันนี้ดวงสมพงษ์กันจริงๆเลยน้องหมวย ตอนนี้ เดี๋ยวรอดูกำไรก่อน อ้าว ไม่ขึ้นเนาะ อ่ะ มาละ กำไร สามพันหกร้อย ไป โอเค มาดูกันนะครับว่าถ้าไม้นี้ไม่มาก็ไม่เป็นไร จะเท่ากับว่าเราเหลือกำไรออกไป สามพัน อ่ะ ก็ถือว่าเป็นกำไรเยอะแล้วนะครับ ได้เวลาพอแล้วแหละ อ่ะ มาลุ้นมาดู แต่ถ้ามาไม้นี่ก็ถือว่าเป็นรางวัลเพิ่มเติม สี่กับหนึ่งมา เท่าไหร่ เท่าไหร่ เป็นห้า โอเค จบ โอเคครับ จบเลย จบสวยๆเลย สรุปว่าเป็นของเรานะ วันนี้เป็นของเรา โอเค กำไรอยู่ที่ อ่า สี่พันหนึ่งร้อย นะครับถือว่าเยอะมากกำไรเยอะมากนะ จริงๆมันมีจังหวะอัดด้วยแหละมันเลยทำให้เราขึ้นไม่ได้ขนาดนี้นะครับ อ่าถือว่าภารกิจรอบนี้นะฮะสำเร็จนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอารายชื่อผู้โชคดีเนี่ยขึ้นให้ดูซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่สองรางวัลนะครับแล้วผมมาเพิ่มให้ล่าสุดอีกหนึ่งรางวัลเป็นสามรางวัลนะครับ แต่ว่าในสามรางวัลนี้สุ่มจากคลิปกิจกรรมคลิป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 แรกนะก็คือสามรางวัลเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้ดูตามนี้แล้วก็ ให้ติดต่อเข้ามารับได้เลยอาจดีเลย์ช้าหน่อยวันนึงแต่ว่า ให้เข้าอ่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ติดต่อเข้ามาทั้งสองทางนะเพจแล้วก็ ไลน์ นะครับอ่าโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม